โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ พบกันในยามที่ของแปลกๆมาอีกละณวันนี้พูดตามตรงตัวที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้า อันนี้คือตัว DS 180 แล้วก็เป็นตัวสีโอลีฟนะครับ ตัวนี้ณวันนี้ที่ถ่ายทำอยู่ก็คือยังไม่มีเข้ามาในประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับ สองตัวนี้ที่เห็นอยู่ตรงหน้า อันนี้จะเป็นโมเดลที่เป็นตัว 40 โวลต์ในรหัส AS001G นะครับ ตัวนี้หมายเลข serial number จะลงท้ายด้วยรหัส K เหมือนกันนะครับ ตัวขวามือผมก็ลงท้ายที่รหัส K เหมือนกันก็คือตัว Made in China นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว 2 ตัวเนี้ยต้นทางมาจากที่เดียวกัน แต่ ที่สำคัญคือคนละสีนะครับ เริ่มจากของ bundle ในกล่องจะมีตัว olive ที่จะมีความแตกต่างก็คือเขาจะมีถุงผ้ามาให้ ซึ่งถุงผ้าตัวนี้จะพบเห็นในกลุ่มพวกของอุปกรณ์ OPE พวกเครื่องตัดหญ้านะครับ จะได้แถมมา อันนี้จะพูดตามตรงยังเป็นตัวโมเดลนำเข้านะครับ ที่ผมเอาเข้ามาในไทย ไม่มั่นใจว่าจะได้มาหรือเปล่านะครับ ในส่วนของหัวนะครับ สองตัวนี้ยังเป็นหัวเดียวกัน นี่เลยโมเดลอุปกรณ์ของ กลุ่ม OPE อันนี้เก่าๆละ อันนี้สีคล้ายๆกันอยู่ ยังใหม่อยู่ นะครับ อุปกรณ์ bundle ที่มาในกล่องจำพวกหัวก็ยังคงมีให้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นหัวกระเป๋าล้างรถ นะครับ หรือหัวใหญ่หัวเล็กตามที่แล้วแต่จะสะดวกในการนำไปใช้งานเนาะ ก็ได้มาจำนวน 5 หัวเท่ากันนะครับ อยู่ตรงนี้ 4 อยู่ตรงนี้อีก 1 นะครับ มาเริ่มดูกันเลยว่ามันแตกต่างกันยังไง พูดตามตรงมองเกือบไม่ออกเว้นแค่สีนะครับ จะเห็นได้ว่าในชุดของห้องลมด้านบนจะมียางกันรอยนะครับ มาเพิ่มขึ้นมา เวลาที่เครื่องวางนอนไว้กับพื้นนะครับ จะไม่โดนให้ชุดสีเข้าเป็นรอย ถ้าเป็นโอลิฟก็คือ ยางเขาจะมีทั้งสองด้านทั้งหัวทั้งท้าย มันจะไม่ขยับนะครับ อันนี้โต๊ะมันขยับ นะ พอเป็น 40 ก็อาจจะมี ความสามารถในการขยับได้เล็กๆน้อยๆนะ ห้องท้ายมอเตอร์ทั้งสองตัวจะเป็น part เดียวกัน สามารถทดแทนกันได้ สามารถใช้ตัวกรอง HEPA มาใส่ได้นะครับ และมองด้านบนจะเห็นด้วยว่ารูปทรงของ AS01 ที่เป็น 40 โวลต์ จะมีลักษณะเป็นเส้นตรงไปนะครับ แต่พอเป็นตัวสีโอลิฟนั้น เขาจะมีเป็นทรงในลักษณะประมาณหกเหลี่ยมนะครับ ซึ่ง ทำให้ดูหล่อมากกว่าเดิมเล็กๆน้อยๆ nameplate เครื่องนะครับ nameplate เครื่องก็มีความแตกต่างกัน ด้วยความที่ว่าอันนี้เป็นโครงเส้นมาตาม frame ของ body เนาะ ตัว olive ก็จะเหลี่ยมมากขึ้น ความเร็วลมยังเท่ากันครับ 1.1 เท่ากันเลยนะครับ แต่ตัวนี้อาจจะเป็นโมเดลที่ผลิตมาในประเทศหรือยังไงก็ไม่มั่นใจนะครับ เพราะว่า nameplate เขา ยังเป็นตัวภาษาจีนทั้งหมดเลยนะ ต่างจากตัว global ที่ ส่วนของ nameplate เขาจะระบุลายลักษณ์อักษรที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อ่ะประมาณนี้มองลงมาอีกเล็กน้อย จะเห็นว่าด้ามจับ ของตัว 40 โวลต์เนี่ยอันนี้จะเป็นลักษณะยางที่ เรียกว่าแบบเป็นทั้งชิ้นเลยนะครับ เป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆเป็นลักษณะผิวทรายประมาณนี้ แต่พอเป็นตัว Olive เนี่ย อันนี้จะเป็น new product ละ เขาจะมีการเซาะร่องทำให้ในส่วนเนี้ยจะเป็นการป้องกันความลื่น และที่สำคัญถ้าสังเกตดูดีๆ มันมีความแตกต่างอีกเล็กน้อยที่จริงก็ไม่มีผลต่อการใช้งานหรอก นะครับ รูปสลักล็อก นะ อันนึงหันเข้าอันนึงหันออก ก็ไม่มีผลอะไร อันที่เป็นความแตกต่างเล็กๆน้อยๆที่จะให้ดูกัน ส่วนตัวฐานเนี่ยแน่นอนครับ พอที่เป็น 40 โวลต์ในรหัส XGT แล้วอ่ะ ส่วนมากอุปกรณ์เขาจะเป็นลักษณะในทรงที่ออกเหลี่ยมๆร่วมสมัยนะครับในปัจจุบัน แต่พอยังเป็นพวก 18 โวลต์เนี่ยยังมีความมนๆอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตัวฐานเขา จะมีความแตกต่างกัน ปุ่มโหมดครับยังเหมือนเดิมมี 4 โหมดในการใช้งานนะครับ 1 2 3 4 แล้วแต่จะเลือกปรับระดับนะครับ ความเร็วลมตัวนี้มีแรงกดได้อยู่ประมาณ 29.7 กิโลปาสคาลนะครับ แรงลมที่ออกจากตัวเครื่อง ก็ถ้าพูดตามตรงแน่นอนครับ 40 โวลต์จะมีความได้เปรียบกว่า 18 อยู่ ด้วยความที่ว่าเขาจะมีความตอบสนองที่ไวกว่า อ่ะ เดี๋ยวลองดูกัน อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ พอเป็น 18 โวลต์ จะเห็นว่าชุดมอเตอร์เขาจะออกตัวได้ช้ากว่าเพียง ไม่กี่วินาทีครับ ประมาณไม่ถึงวินาที พอไปใช้งานจริงก็อาจจะไม่รู้สึก แต่ถ้าเกิดมาวางอยู่ใกล้กันแล้วลองกดพร้อมๆกันหรือ อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับ นับ 3 2 1 เห็นไหมครับ ตัวนี้ยังไงก็ไวกว่า เอ๊ะจะมองไงมองให้ออก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมลองเอา สกรูมาวางด้านหน้าแล้วกัน อ่ะ ขอเอาอะไรดีอ่ะทิชชู่อ่ะ พอดีอยู่กันสองคนก็เลยจะลองเล่นได้
อย่างนี้ไหม
อ่ะ ได้มา นับอ้าว พัดลมเนี่ยสักครู่นะครับ อ่ะประมาณนี้ก็ได้วางไปเล็กน้อยให้รู้ อ่ะ3 2 1กด เห็นไหมครับ 40 โวลต์ยังคงความได้เปรียบในเรื่องของพละกำลังอยู่เช่นเคย ถามว่า 2 ตัวนี้ น้ำหนักต่างกันไหมเมื่อเทียบที่แบตเตอรี่ไซส์เดียวกัน 2.5 แอมป์ฮาวกับ 18 โวลต์ที่เป็นไซส์มาตรฐานเนี่ยบอกคำเดียวเลยว่าน้ำหนักพอๆกันเลยครับ จับดูแทบจะไม่รู้สึก แต่ด้วยความที่ว่าเป็น 40 โวลต์เนี่ยข้อได้เปรียบเขาจะมีเรื่องของแบตเตอรี่ นะครับ เรายังสามารถที่ใช้แบตเตอรี่ความจุสูงๆนะครับ เพราะฉะนั้นในการใช้งานที่ลากยาวในการเป่าพวก อุปกรณ์ยางที่มีขนาดใหญ่พวกสระน้ำที่เป็นเป่าลมเนี่ย ใช้แบตก้อนใหญ่ก็จะแบตหมดน้อยกว่า และเราได้เวลางานที่มากขึ้นนะครับ แต่สี olive พูดตามตรง for camping เราอาจจะไม่ได้ใช้งานจริงๆแต่จังก็เป็นได้นะครับ หัวด้านบนยังเหมือนเดิม กดแล้วปรับ เป็นสลักแบบปลดเร็วนะครับ แบบนะครับ ผมรู้สึกเหมือนผมปลดไม่เป็นยังไงไม่รู้จารย์ example ให้หน่อย อ๋อ ต้องขอที่หัว ผมลืมขออภัย บางทีเราก็จำไม่ได้นะครับ product มันเยอะเนาะ อ่ะ เอาดูอีกครั้งดูอีกครั้ง เอาสวมเร็วสวมเร็ว กดเข้าไปล็อก หมุนหัวออกเลย อ่ะ อย่างเงี้ยถูกต้อง เมื่อกี้เป็นตัวอย่างที่ ผิดพลาดนะครับ เราแสดงให้ดูว่าวิธีนี้ทำไม่ได้ แน่ ไม่ใช่ อ่ะ ประมาณนี้ครับผมสำหรับ ตัวเครื่องเป่าลมไร้สายขนาดเล็กนะครับ DS180 สี olive และ เทียบกับตัว AS001 ที่เป็น 40 โวลต์สีมาตรฐาน ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันครับ